ในหม้อนั้นแม่แกงอิหยังซั่นครับ
ต้มบักบวบ
อ๋อ
ลวกผักขา
ต้มบักบวบลวกผักขาว่าซั่น
ผักลงไป
ในนี่ก็มีห่อนบักเขียบนะครับบักเขียบเก็บ
เป็นตาม
โดนัทสิเก็บไปบ่มติ
ได้บ่ป่า
บ่เห็นปลาบ่เบิ่งปลา
เขียบตาตี
อันนี้โค้งทางพุ่นอันนั้นกลับทางพุ่น
โดนัทบ่ไปเก็บบักเขียบสุกมากิน มันย่อยมาทางเฮา อยู่ฟากหัวเพิ่น
มา
ไป
มาเขียบเพิ่นกันมาทางเฮา
เร็วๆ มันย้อนมาทางเฮาอยู่
<laughs> เห็นแล้วเนาะ
แนมทางเลยไปเอาแนมทาง บักเขียบตาตี ดกได้ครับนี่ อยู่ไกลๆมันบ่เห็นมันอยู่ใต้อุ้มใบมัน อยู่ใต้อุ้มใบมัน ดกนะครับนี่ บักเขียบตาตีแล้ว โดนัทสิไป เบิ่งตายามดางนะครับ ตาใส่ดางไว้ พากันมายามบ้านตากับยายนะครับ สิพายายไปธุระที่นี่ก็เลย ได้มาแวะกินข้าวง่ายก่อนนะครับข้าวเช้าก่อนยังบ่ทันได้กินข้าวเช้ามาแต่บ้าน ยายว่าตายามดางอยู่ทางนี้ล่ะ มีแตะปลาตะหนองตะน้ำนะครับนี่ ทางนี้ก็เป็นน้ำ เป็นห้วยเป็น น้ำนะครับ คนน่ะน้ำไหล โอ้ทางพุ่นครับ สระตานะครับ น้ำไหลจาก ฝั่งทางขวามาทางซ้ายนะครับหรือเบื้องน้ำตน ไหลบุญบุญมา พาเป็นตะมีปลาเป็นตะยกสะดุ้งยกย่อดีขนาดเลย ข้างล่างพุ่นนะครับ มันไหลมาจากที่ ปลาต้นทูบนะครับมีแต่ต้นทูบเต็ม ไหลไปจากพี่บ่มีปลาคอติลูก
<laughs>
สายตาอยู่ทางไหน
จ้ะ
คือหกแท้น้องเอาสิไปยังไดได้ โอ้บักสีดายายก็ห่อไว้หลาย ห่อบักสีดาคือเฮาห่ออยู่บ้านแต่ พ่อ
เออ ไปเฮียไอ้เบ็ดตัวใกล้แล้วแล้ว
มานัด ตา
ง่ายเบ็ด
ลอยคออยู่ <laughs> พ่อใส่เบ็ดพร้อม
เออ ใส่เบ็ด
ครับ
ยันเงี้ยตอนนี้
ถ้าน้ำไหลปานนี้พ่อจั่งใดจังกล้าลง
ใส่เสียงหยิบอยู่
สานี่ลึกนะครับ พ่อเราก็ใส่ เสื้อชูชีพไว้
ใส่ลงดูแล้วมันกินนั่นแล้วตัวบ่ย่านหรอก
นะครับ แม่ว่าพ่อมายามดางได้บ่ครับ
ด่างบ่ได้ใส่
อ๋อเอาแม่นป้อมอิหยังซั่นป้อมเบ็ดติ
ความเบ็ด
ผมเราว่าแม่นป้อมดาง
บ่ ด่างบ่ได้ใส่
ตามาใส่เบ็ดนะครับ
ใส่แตะมือ
เออ
เนี่ยจอด
สวัสดีจ้าตาไหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้บ่ไปโรงเรียนติมื้อนี้
เออเอาหยังเฮ็ดเหงื่อมันพ่อ
อืมขี้กระเดียน
เหงื่อขี้ไก่เดือน บ่หลอนเร็วปานหยังติ
ร้อนเหรอ เชี่ยมันกินหมดละอืม
แปลงผักสวนผักยายก็หลายนะครับนี่ ดูแลสองเฒ่าเพิ่น อย่าบักบวบ เดี๋ยวเบิ่งบักฮุ่งต้นนี้เด้อนี่ครับ พอๆกันกับบักฮุ่งอยู่หลังบ้าน ดกคักนะครับ อย่าสวนบักบวบบักแฟงบักหยังเพิ่นแหน่บุ หอยอ่อนตัวเนียนเตียนนี่ <laughs> ไปทางใดลูกมาทางพี่บ่จังค่อยแปลน เบิ่งนอคา อากลากเนี่ย กิมกีมกันอยู่ต้นมัน นะครับต้นคาต้นหยังยายเอามาเหน็บไว้ เป็นแถวเป็นสายอยู่ บักบวบนี่หยังเนาะนี่บักบวบหอมบ่เขาเจ้าเอิ้น บักบวบหอมเลยเนาะ แล้วก็คานอจุโรดจิเลดขึ้น ทางกับปุ่นก็เป็นบักผักขานะครับเป็นต้นบักม่วงต้น บักซีดา ยังสีกับบักแข้งนะครับ ผสมผสีกัน อย่าต้นผักขาทั้งที่ก็มี ยอดยาว ยายบ่ตัดไปขายบ่อน คือต้นสูงต้นยอดยาวดีแท้ กลับขึ้นมาบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ย่างลงไปทางสระน้ำ เอ้า ตื่นแต่ขี้โกตัวเก่า นึกว่างู งูหยังสิมาอยู่นี่นะ
ลาตาเฮาเด้
กำลังมาครับ
กำลังสิมา เขาต้องสติบนเขา
ปลา ทอดถือกอดทอนแล้ว ได้อิหยังกินเนี่ยปลาตำแจ่วเห็ดตะไคร้
เนี่ย ตะไคร้จะว่า
จั่วจั่วจั่ว ตำโคกบักไงเลย
ตัวตัว
ในหม้อนั้นแม่แกงอิหยังสั่นครับ
ต้มบักบวบ
อ๋อ
ลวกผักขา
ต้มบักบวบลวกผักขาว่าซั่น
เอาไป
ในนี่ก็มีหั่นบักเขียบนะครับบักเขียบเก็บ
เห็นปลา
โนน่าจะเก็บไปบ่มติ
เห็นอยู่
ได้บ่ปลา
บ่เห็นปลาบ่เบิ่งปลา
เขียบตาตี
อันนี้โค้งทางพุ่นอันนั้นกลับทางพุ่น
หลังจากที่กินข้าวเช้าแล้วนะครับข้าวง่ายแล้วก็ได้พาตากับยายมาธุระในตัวจังหวัดนะครับ อ่าหนองบัวลำพูนะครับเป็นขนส่งนะครับ
ขนส่งสีม่วงม่วง
อ่ายายเพิ่นสิมาเอาทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์นะครับบ่มีผู้พามานะครับ ตอนนี้กำลังถึงขนส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปทำธุระจักหน่อยนะครับ เด้อ
เอาน้ำมันอยู่ไหน
อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ครับ กลับออกมาแล้วนะครับสิพากันกลับบ้านแล้วครับบัดขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน มาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับอ่าคันถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องอ่าเพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม